สวัสดีครับผม itepdome ผมไม่ได้ขี้เกียจทำคลิปนะครับทุกคน แต่ว่ามีคนเขาขอมานะครับว่าขอดู setting ของพี่ได้ไหมครับ คือผมเนี่ยไม่สามารถตอบเป็นข้อความไปให้เขาได้นะครับ ผมก็เลยจะทำเป็นคลิปเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู setting ของผมกันเลยนะ let's go มาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม มาในส่วนของวิดีโอก่อนนะครับ ในส่วนของ Windows Mode นะครับ ผมใช้เป็น Windows Full Screen นะครับ Resolution นะครับ จอผมแค่นี้ก็ได้แค่นี้นะครับ Frame Rate Limit นะครับ อันนี้คือแนะนำให้ใช้มากกว่าจอของเราขั้นหนึ่งนะครับ สมมุติจอผม 60 ใช่ไหมครับ ผมก็ใช้ 120 fps ประมาณนี้ Brightness นะครับ เป็น 100% นะครับ User Interface Contrast นะครับ ก็อันนี้มันจะเป็นเหมือน มันไม่เกี่ยวกับในตัวเกมนะครับ มันจะเป็น Contrast พวกหน้าเมนูหน้าอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ พวกเนี่ยมันสีมันจะเข้มขึ้นนะครับ แต่มันไม่เกี่ยวกับภายในเกมนะครับ Color Blind Mode นะครับ ผมใช้เป็น off นะครับ มาตรง Graphic Quality นะครับ อย่างแรกเลยเราต้องปรับเป็น low ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ปรับ 3D Resolution นะครับ เป็น 100% เลยนะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ View Distance เป็น Epic นะครับ ที่เหลือปล่อย low หมดเลยนะฮะ VSync นะครับ off Motion Blur off นะครับ Show FPS เปิดไว้ จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ ผมอยากจะเปิดไว้เพื่อดู FPS ผมว่ามันตกหรือเปล่า DirectX version นะครับ ผมใช้ 11 นะครับ เพราะ 12 มันยังเป็นเบต้าอยู่นะครับ 11 น่าจะดีกว่า อันนี้ไม่ต้องไปแตะต้องกับมันนะครับ มาตรงนี้นะครับ NVIDIA Reflex Low Latency นะครับ ผมปรับเป็น on แล้วก็ Boost นะครับ มันจะลดความแหลกทุกอย่างของไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต หรือว่าในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ มันช่วยได้นิดหนึ่งอ่ะ เออ ผมใช้ผมเห็นผลจริงนะครับ บอกเลย ต่อไปนะครับ มาในส่วนของเกมครับ Matchmaking Region นะครับ เป็นเอเชีย ภาษาอังกฤษ Toggle Sprint นะครับ เป็น off ไปนะฮะ Sprint by default on Sprint cancel reloading นะครับ ก็ off Auto open door ผมปรับเป็น on นะครับ เพราะว่าผมชอบแบบ edit พลาดเป็นประตูบ่อยไง มันจะได้ไม่เสียจังหวะ มาต่อกันในส่วนของ Combat นะครับ อันอื่นนี่ปรับตาม default หมดเลยนะครับ แต่เราจะมาดูตรงนี้นะครับ Auto Sort Consumable to Right นะครับ เป็น on นะครับ อันนี้จะเป็นการจัดเรียงพวกของที่ฮิลได้เนี่ย ไปอยู่ฝั่งขวานะครับ เวลาเราหยิบปืนอะไรเงี้ยใช่ไหม มันจะได้ไม่มาบังสล็อตปืนของเรานะครับ Building นะครับ Reset Building Choice ไม่รู้คืออะไร ช่างมันปิดไป Turbo Building นะครับ เป็น on ครับ Confirm Edit on Release นะครับ เป็น on อันนี้สำคัญนะครับ มันจะช่วยทำให้เรา edit เร็วขึ้นมาก ๆ เลย อันนี้ทิปปิดไปครับ Invert View ปิดไปครับ ตรงนี้ก็ตามนี้ให้หมดเลยฮะ NVIDIA Highlight ก็ปิดนะครับ แต่ใครอยากจะเปิดก็เปิดได้นะครับ แต่ว่าผมอยากปิดมันทำให้แหลกนะครับTap to search หรือ interact อันนี้จะเป็นการกดเปิดกล่อง กดชุบเพื่อน กดอะไรต่างๆ ที่ปกติเนี่ยมันจะกดค้าง ถ้าเราเปิดเนี่ย มันจะเป็นการกดแค่ทีเดียวนะครับ Record Replay นะครับ เป็น off เลยนะครับ แนะนำสำหรับใครที่ไม่ใช่พวก Creator นะครับ ถ้าเป็นแบบผู้เล่นธรรมดาผมแนะนำให้ปิด Replay ไว้ดีกว่านะครับ มันจะไม่ทำให้ frame rate เรา drop นะ Game UI นะครับ เปิดแทบทุกอย่าง ยกเว้นอันนี้ แล้วก็อันนี้ HUD Scale นะครับ เป็น 80% ปกติมันก็ 100%มันก็จะใหญ่ๆหน่อยใช่ไหม แต่ผมไม่ชอบครับ ผมอยากให้มันเล็กๆนะ อันนี้ก็จะเป็นพวก map พวก slot item เรานะครับ เออ ประมาณนี้นะฮะ นี่ mouse and keyboard นะครับ ความไวเมาส์ผมก็จะเป็น 15 นะครับ 15.0 เลยนะฮะ targeting sensitivity นะครับ 98%นะครับ เวลาซูมเนี่ยมันจะเมาส์ความเร็วเมาส์เราจะลดลงนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมชอบนะครับ Ignore Gamepad Input อันนี้ไม่รู้นะครับ อย่าไปยุ่งเลยฮะ Controller นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่นใน Controller นะครับ ข้ามไป มาในส่วนของเสียงนะครับ ผมปิดเสียงดนตรีนะครับ ออกหมดเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบ Sound Effect 100% Dialog 0 Voice Chat 100 Cinematic 100 Sound Quality นะครับ เป็น High นะฮะ จริงๆ ผมเห็นคนอื่นเขาแนะนำให้ปรับเป็น Low ด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ต่างกันมากครับ แต่ว่าผมปรับ High แล้วอุ่นใจกว่า Visualize Sound Effect นะครับ อันนี้ก็จะเปิดก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการแบบว่ามันจะมีสัญลักษณ์รอยเท้า แล้วก็กล่องหรืออะไรต่างๆ ขึ้นมาบนจอเรานะครับ เหมือนเป็นโหมดแบบคนหูหนวกอะไรเงี้ย Voice Chat นะครับ on อันนี้เป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์ในเกมนี้นะครับ ผม mute all ให้หมด เดี๋ยวคลิปติดลิขสิทธิ์ มาดู Keyboard Control นะครับนี่ครับ ประมาณนี้ผมจะไม่อธิบายอะไรมาก เพราะว่าเอาจริงผมก็เคยให้ดู setting ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ในคลิปสอนเล่น Fortnite สำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ปุ่มก็ตามนี้นะครับ ขอชี้แจงอะไรตรงนี้นิดหนึ่งmouse button 2เนี่ยก็คือปุ่ม macro ตรงเมาส์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้อะไรวะ controller แม่ account and privacy ผมก็จะเปิด anonymous mode ไว้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเห็นชื่อผมในไฮไลท์คนอื่น โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าของผมนะฮะ โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย